ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າເພື່ອນນະ ມື້ນີ້ເນາະ ຈະພາພວກເຮົາເຂົ້າป่าຍິງຍິງกระรอกเนาะ ยิงกระรอกกับยิงตัวไม้เนาะ และตอนนี้ก็ยังบ่ได้แจ้งเนาะเรา ข้าพเจ้าจะ ค่อยจะดังดังไฟให้เด็กน้อยก่อนเนาะ ให้หลานอยู่ก่อนเนาะ ค่อยไปเนาะ เออเต็นท์ นี่แม่นไม้แปลกเนาะ มีดเนาะ มีดนะ มีดนี้ ไม่ใช่กันเนาะ ดังไฟให้ผู้น้อยก่อนเด้อที่เหมือเด้อจึงไปนะ เนี่ยตีห้า ดังไฟดังไฟได้แล้วเนาะดังไฟได้แล้วใช้ถุงเอาเครื่องไปเนาะ เครื่อง แบบนี้เนาะ แล้วอย่างนี้เนาะ นี่ดังไฟได้ไปแล้ว เอาเครื่องไปหาก่อน ไปแล้วนะไปทำการได้เชิญทุกคนนะ เข้าป่าแล้วเนาะ เข้าไป เข้าป่านี่ยังมืด ยังสั่นนี้ ตัวหอกว่าไปเข้าไปเช้านี่ ตัวหอกนี่มามันมาเช้าเนาะ พอดีแจ้ง แล้วมันมาแล้วเนาะ เราต้องไปเช้าก่อน มันเนาะ เราจะเห็นมันเนาะ นี่ พอดีเห็นธรรมดานี่เนาะ น่ากิน ก็หอกกินมากโอ้โหหลายแท้หลายวะ ทำไม ก็เห็นก็หอกกินมากอยู่นี่ มันห้องอยู่นี่ พากันไปเลยมันห้องอยู่ลมนี่ ยิงถึกแล้วยิงถึกแล้วไปบ่ได้บ่นี้ ถึงไป ยิงถึกแล้วยิงถึกแล้วไปเอาไปเอาไปซอกมือซอกมือ โอ้โหนี่หมดเลย ไปบ่ได้เลย นี่อยู่เทิงมัน โอ้ยตรงนี้เด้ นี่เด้ถือดีสุด สุดยอดเลย โอ้ หน้าแก้มแดงเนาะ ถึกหัวนี่ โอ้ย ถึกหัวถึกหัว ได้ได้ได้ มันเนาะมันตอนเช้าเนาะ มันห้องห้องอยู่นี่ ไปเนาะเอาไปยิงตัวมือเนาะ รอยิงตัวมือเนาะ สุกดีสุกดี มาบัดเดียวได้ยิงเลย มากินมาเนาะ ขึ้นมา บอดนี่เนาะ ขึ้นอยู่ไม้ไม้หลายๆนี่เนาะ <laughs> เด็ดน้อยเลย ได้บ่
这个从不讲来呀，
กองกากับลูกนะ
เออก็ไม่รู้ล่ะ
อืมอู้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 จู่ติ้วอู้จู่ติ้วปุ่นอ่ะอู้อู้
这这这，
โกหกว่า กองมืออ้อแล้ว นี่ได้จากตัวยิงแท้ยิงว่ะ
Nó lại đấy.
เบ็ดน้อยนี่เนาะ <laughs> ตัวเมื่อกี้
Thế.
แล้วเอาตัวมาเหรอได้สองตัวเอ้ยเว้ย
Wow. Cho. Mình thấy có lại.
ไปตัวไหน
Thua rồi vậy, chả chả lại.
เว้ยเกิดบ่ได้เกิดบ่ถึกซ้ำแบบนี้นะ <laughs> ถึงได้เดียว
Thì đi là
ไปชี้ไฟเอาซะตรงนั้นก็จีเอาเลย
cho mình chỉ nọ tôi mới chạy tua.
ตอนนี้เจอกันแล้วจีไปพากันไปแต่งข้าวเช้ากินก่อนไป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 เข้าไป โอ้ มุนหมดมุนหมด นี่เพื่อเพื่อผู้น้อยไปเก็บเอา ผู้น้อยถือเจอ สุดยอดเลย ผู้น้อยนี่มายิงนกนี่ คักเนาะ โอ้เนาะ สุดยอดเนาะ พ่อนก พ่อนกมากินก็ไม้นี่ ได้สองตัวละ เฝ้าตัวละก็ไม้อยู่สูง ก่อนนี่ เราสองคนกัดมือแล้วเนาะ กินข้าวเช้าก่อนเนาะ มาที่ที่ยิงได้สองตัวสามตัวเนาะตัวกระหอบกับ ตัว ตัวไม้แดงกับ นกตั้งโลตัวนึงกับตัวนี้เนาะ นี่ ตอนนี้กลับมือกินข้าวเช้ากันเนาะตอนนี้เก้าโมงแล้วเนาะ หลายตัวแล้วเนาะ พอกินแล้วเนาะ ไป ผู้น้อยนี่ถือเจอผู้น้อยสุดเนาะ ถือใจผู้น้อยสุด สุดยอดเลยเด้อผู้น้อยนี่นะพามายิงนกนี่ก็ ไปมืดมือก็ไปผู้น้อยนี่ นี่นะมาฮอดแล้วเนี่ยน้องสายก็มาก่อนเลย
อืม
นี่
มามาก็ละ
มาก่อนเลย
กำลังแต่งเข้าละ
แต่งเข้าเนาะเรามาก่อนแล้วเรากำลังแต่งเข้านะตั้งหม้อนี่
โอ้ เมื่อย
ไปมืดมือสองคนได้สั่งนี้โอ้เด็ดน้อยนี่อู้ดีเจอแท้ดีใจว่าเนาะ <laughs> นกตั้งรอตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่นะ
นก ตัว
Đó, một đôi thì
ชิไฟดอม
ตอนนี้คือบอก
ในสองตัว ในแกมแดงตัวหนึ่งในดำตัวหนึ่งเนาะในนก มีสองตัว พอน้อยนี่โอ้ยดีเจอแท้ดีเจอว่ะ ลบคมออก ปิ้งกินเนาะตัวนี้เนาะ นกนี่ปิ้งกิน กระหอกกับตัวน้อยนี่ก็ขัวกินเนาะแกงเนาะแกงคือเมื่อนี้เนาะ ตอนนี้เนาะ พ่อน้อยลบ ผมนกนี่เนาะมันจะลบผมตัวกระหอกกับตัวน้อยนี่เนาะ นี่นี่เนาะ ลบขัวกินก่อน แกง กระหอกกับแกงตัวน้อยกินเนาะ โอ้ยไปมืดมือได้แต่สองโตมากินกับข้าวตลอดเนาะบ่ได้หลายเนาะได้แต่พอกินเนาะ ทำนี้ก็พอเนาะ จงให้เธอมือเนาะ
Thịt lâu vậy? Người ạ.
อืม
จงให้เธอมือ
แล้วของฮุ
Có trò cóp là mặt đó.
ลบเนาะ เออ บดเดียวเนาะบดเดียว กิน
Đang mong con nái.
กินน้ำกาเด้อ
Mình trong tàu.
นอน โอ้มุนหมด นก
ไม่ใช่ว่าเราถ้าเราที่ เราไม่ตอนท่าอยู่
Có.
ข้ากระเป๋าเท้า ตั้งเลยว่า นึกถูกกันเลย
เนาะกำลังลบเนาะจักหน่อย ควรกินแล้วแล้ว พอแล้วแล้วต้มกินเนาะ
Ồ, ồ. Lọc lọc.
เดี๋ยวพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้แหละกำลังตัดแล้วเนาะตัดเป็นต้นแล้ว อันนี้จะเป็นมะเพ็ดเนาะ ตัดมะเพ็ดแล้ว
มาเพชรจะเอาแล้วมา
อืม
มาเพชรเนาะ มาเพชรหัวสีสีไข่บ่บ่มีเนาะ
หัวผักเทียง
มีแต่หัวผักเทียงเนาะ สำนั้นก็แซ่บเนาะ
ซื้อหม้อเลย เอา ทอดเมื่อวานนี้เนาะสองตัวคือเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานเราก็กินกระหอกสองตัวเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
อืม
ครัวครัวครัวแปลงไฟดีๆไหมให้มันครึ่ง
นก
อย่างนกเนาะอย่างนกโอ้สี่ห้าตัวสี่ตัว
เออสี่ตัว
พอเอาไปบ้านเนาะ
เออเอาไปบ้านก็ได้
เอาไป ตอนผู้น้อยอยู่บ้านเนาะ ยังหลานผู้หนึ่งน้อยๆอยู่บ้าน กินข้าวเช้าแล้ว อิ่มแล้วเขาจะกลับเมืองแล้วเด
กลับ้บ้านเหรอกลับบ้านแหละเตรียมเครื่องมื้อหน้าจะไปต่อ
อ ไม่น่าครับ
มื้อหน้าเราจะไปเอาตัวต่อเด้อมื้อหน้าจะไป เอาตัวต่อแดงเนาะต่อแดง
โตโตแดงโตด้านวัว
ต่อด้านนี่ ตัวโย่ๆเนาะเพิ่นแต่ว่ามันอยู่ก่อไม้เนาะแล้วเรานี่เสียจะพาไปเอาเลย
นี่เนาะกำลัง ครัวเนาะ
เออคน
คนเนาะ คนเดียวประมาณสิบสองนาทีก็กินนำกันเด้อเพื่อนทุกคนเนาะ โอ้ก็ได้หลายมื้อเนาะก็ได้ได้หลายมื้อแล้วบ่มาเนาะ
อืมบ่ได้มาพบกัน
ก็มื้อนี้ก็มา
เออ
ป่าคือเก่าเนาะได้มื้อสองอาทิตย์เนาะบ่ได้มาติเนาะ
เออนะอาทิตย์นึงเลยล่ะ
บ่ได้เข้าป่า
บ่ได้เข้าป่าละ ใครร่อยอ่ะ
อืมตอนนี้ได้แล้วเนาะ ผลโอ้แกงเนาะ กินกับแกงเนาะ เอาเด้อ
มา ลองมาดูแซ่บเกลืออยู่บ่ มาลองลองลอง
นี่ คือสิคักเนาะ
โอ้สุดยอด
แกงกระหอก
มาสี่คนเนาะ กินเด้อมากินน้ำกันเลย
นี่ยอกกูมาให้นี่
อืม ข้าว มาเผ็ดมาเผ็ด
เด้อกินข้าวเช้าเนาะสิบเอ็ดโมงแล้วตอนนี้เนาะ
อืม โดนเทโดนวะ
ก่อนเนาะ โอ้ย โอ้ยแซ่บแซ่บ เผ็ดหึ โอ้ยเนาะ
ซื้อมาเผ็ดห้าหน่วย
ได้ได้ได้
แดงแดง
โอ้
แซ่บสุด
ผัก เขาเห็นเขา
โอ้สุดยอดเลย
เผ็ด อืม
อืมกินมาเผ็ด
อืมผัก เอาเนาะเขากินข้าวนี่อิ่มแล้วเนาะเขาจะพากัน ไปเลาะป่ายิงนกยิงก็เขาคือเก่าเลยเพื่อนทุกคนเนาะ พี่น้องเนาะตอนนี้เนาะ ตอนนี้เขากินข้าวอิ่มแล้วเขาจะกลับบ้านเนาะ เกี่ยงเครื่องเร็วเนาะ ตอนนี้เกียงได้เครื่อง ตอนนี้เนาะ
ก็来这份。
จะจะมั่วเจ้าหน้าเอ ไปเครื่อง กลับบ้านเนาะ ท่านนี้ก็เมื่อเนาะ เมื่อนำกาเด้อมื้ออื่นนะพากันกลับมาคืนเด้อ ไปเลย ไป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  หัวเด้อกินหญ้าหลายๆเด้อ ก็บักครับบังกะ เมื่อแล้วเนาะ บ้านอยู่พ้น เมื่อแล้วเนาะ เมื่อลงรูปนี้ไป โอ้บ้านอยู่ ห้วยผู้มีทุ่งนาอยู่ไกลแท้ไกลว่า โอ้ยังเอานี่เมื่อยบ่เนาะ